มีนคะล่าสุดมีหนังสือเขียนแซวว่าเราเป็นคาสโนวี่อันดับหนึ่งไปแล้ว
เอ่อหมายถึงอะไรคะเพราะว่ามินมินก็ร่วมงานกับทุกคนปกติค่ะใช่
อืม เหมือนแบบว่า
แต่ว่าอาจจะมีข่าวที่แบบว่านำเสนอออกมาเยอะแค่นั้นเองใช่
เขาเขียนแซวว่าเหมือนเป็นรอยยิ้มคาดอะไรอย่างเงี้ยที่ช่างเจอใครก็ยิ้มให้จนความหลงเสน่ห์
เอ่อ โอ้ยถ้าการยิ้มเป็นการทำเป็นการพิฆาตอะไรก็คงมันก็ควรยิ้มป่ะคะร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วปกติมินก็แค่อยากจะร่วมงานกับทุกคนให้ได้ดีแล้วก็แบบเหมือนอยากจะให้งานออกมาดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบตั้งใจทำงานแล้วก็เข้าได้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมินก็อยากเป็นน้องที่น่ารักของทุกคนแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไร
ซีเรียสไหมคะคนมองว่าเราเป็นคาสโนวี่ไปแล้ว
ไม่เลยค่ะใช่เพราะจริงๆข่าวมันไม่มีอะไรอะใช่เพราะว่ามินอ่านข่าวทุกเล่ม
อืม
ใช่มินมีโอกาสได้อ่านก็อ่านค่ะใช่ก็ไม่ไม่ก็ไม่ได้เขียนอะไร
ก็ไม่ได้ลำบากใจว่ามีข่าวกับหนุ่มๆเยอะ
ไม่ ไม่เพราะว่าเนื้อข่าวไม่มีอะไรเลยค่ะใช่ใช่ไหมล่ะก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าแบบ
หรือว่าเป็นเพราะว่าแบบว่ามีหนุ่มๆเข้ามาจีบเราเยอะก็เลยแบบว่า
เขาไม่ได้จีบค่ะบางทีก็เป็นกระแสละครบ้างเดินร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีรูปภาพแค่นั้นเองใช่
ที่บ้านว่ายังไงบ้างคะแบบเขาซีเรียสไหมกับข่าวที่แบบข่าวกับหนุ่มๆ
แสดงว่าเราไม่
ไม่มีใครสนใจเลยค่ะ <laughs> ใช่ที่บ้านมินก็แบบก็เหมือนเป็นข่าวทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เขาไม่กังวลใช่ไหมคะเขาไม่กังวลภาพลักษณ์
มันไม่ใช่ข่าวรุนแรงเลยค่ะใช่มันมันก็เป็นข่าวธรรมดาแล้วก็แบบไม่มีอะไรเสียหาย
มันเหมือนแบบเป็นแบบคาสโนวี่อย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงแบบที่บ้านจะ
ใช่
นี่ไหมซีเรียสไหม
มันก็ยังไม่เห็นข่าวเลยอ่ะใช่
ยืนยันว่าเราไม่ได้เจ้าชู้อะไรอย่างนั้น
เออจริงๆถ้าการยิ้มหมายถึงการเจ้าชู้มินว่ามีคนทำหน้าบูดไหมคะ
เออ
<laughs> เนาะมินมินก็แค่อยากจะร่วมงานกับทุกคนแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไร
โอเค
เรียบร้อยนะ
อัปเดตเรื่องละครหน่อยหยดเลือดมังกร
ตอนนี้เหรอคะก็หยดเลือดมังกรก็ on air อยู่ค่ะพฤหัส
กระแสดี
อ่าใช่พุธพฤหัสใช่ค่ะก็กระแสค่อนข้างใช้ได้ใช่ยังไงก็แบบขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะที่แบบเอ่อติดตามชมนะละครพวกเราก็ถ่ายกันอย่างเต็มที่ค่ะยังไงเรื่องนี้ก็ฝากทุกคนด้วยละกันค่ะ
แฟนแฟนแฟนละครชอบไหมคะสำหรับประกบคู่ฟอสอย่างเงี้ย
ชอบนะคนคนก็จะชอบว่าแบบอืมเล่นน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยดราม่าอะไรอย่างเงี้ยคนบางคนก็บอกว่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราก็แบบอืมขอบคุณ
ล่าสุดพี่บอยพี่บอยปกรณ์เขาบอกว่าเขาเหมือนกับกังวลนิดนึงว่าแบบชินจะเข้าใจผิดว่าเขาแบบจีบมินหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่มินบอกอะค่ะว่าว่ามันไม่เคยมีอะไรเลยใช่สำหรับมินกับพี่บอยเราก็เป็นเอ่อพี่น้องที่น่ารักต่อกันแล้วก็เราเจอกันตามงานอืมเราก็ไม่เคยแบบเจอกันแบบลับหลังหรืออะไรอย่างงี้เลยใช่มันก็มันก็ไม่มีอะไรค่ะส่วนชินเองก็ไม่เคยเจอกันที่ไหนเลยที่ไหนที่อื่นเลยนอกจากแบบที่งานใช่ทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบเจอที่งานถ่ายละครงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะ
ชินเขามีเริ่มรุกหนักบ้างหรือยัง
ชินเขากลัวด้วยพอมีข่าวมาเยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็จริงๆก็ดีใจค่ะใช่ชินเขาค่อนข้างเป็นสุภาพบุรุษใช่เขาก็แบบพอพอแบบมีข่าวมาไม่ดีเขาก็ถอยเลย
เออไม่เออเขาเขาบอกว่ายังไงบ้างที่
ไม่เขาก็บอกว่าเออถ้าแบบถ้าทำให้แบบมินเสียหายอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแบบมันก็น่ารักดีกว่าอะไรเงี้ยก็เพราะว่ามินก็แบบมินก็เหมือนน่ารักอยู่ละแบบน่ารักกับทุกคนแบบพยายามที่จะแบบเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พอเขาถอยห่างไปอย่างนี้เสียใจไหมคะ
ก็เหมือนเดิมอะค่ะใช่มันไม่มีอะไรคือมันมันความสัมพันธ์มันก็ยังเท่าเดิมตลอดมันก็ยังแบบก็ยังน่ารักแล้วก็ยังร่วมงานกันได้เหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น การอยู่ร่วมกันในวงการมินว่าเราก็ควรจะให้กำลังใจกันและกันแล้วก็ยิ้มให้กันแล้วก็แบบยังเราก็จะได้แบบอยู่อย่างมีความสุขแค่นั้นก็พอแล้วค่ะคือแบบเราไม่เราไม่ต้องมองว่าแบบมันอาจจะทำให้แบบเสียหายหรืออะไรเงี้ยคือแค่เรารู้ว่าเราบริสุทธิ์ใจแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
เราเราแล้วเรารู้สึกไงบ้างที่เขาบอกว่าพอมีข่าวปุ๊บเขาขอถอยนะอะไร
อะไรนะ
เรารู้สึกไงบ้างพอพอที่เขาบอกว่าพอมีข่าวอย่างนี้ไม่
ก็ไม่อะไรค่ะ
เฉยเฉย
ไม่มีอะไร
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ